หัวมัน
อ๋อมันหนีบด้านข้างใช่แต่ไม่ได้หนีบด้านบน
หน้าที่ใหม่ของ
อ่าลองสลับกันไหมครับ
แพท พี่เมลครับ
ได้
หรือว่าแม่หรือว่าแม่หรือว่าอันนี้มันหนักไป
อ่ะลองลองแป๊บนึงก็ได้
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนกันแล้ว ตัดกิ่งเนี่ย ตัดต้นหูกระจงเนาะ
เพราะผมว่าผมน่าจะดึงออก
อ๋อ ได้เยอะแล้วนี่หว่า แต่ไม่ต้องกดแรงแต่ก็ต้องกดหน่อย นั่นแหละ
แต่แม่เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าถูแล้วเดี๋ยวมันเหนื่อยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
เอา
แต่
เอาแล้วเอา
ว่ายบางครั้งเราก็ต้องให้หัวใจมันเต้นเร็วบ้าง
What the What the
เห็นไหม
อุทานเป็นภาษารัสเซียเลยครับ อ่าเห็นไหม
เห็นไหม
ไอ้
พี่เมลไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหมพี่ แต่ยากเนาะ
แต่มันเหนื่อยถ้าทำเร็วแต่บางทีเราก็เร็วบ้างช้าบ้างตามแต่
อืม อ่า
ก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน ตกเย็นมาเติมเลยครับกลางห้องน้ำ
ทำอะไรกัน
ฮะ
กินเหล้า
เติมของครับ
กินเหล้าสูบบุหรี่
ครับ
มันก็ธรรมดามันก็มีแอบคนติดคนอะไรมันก็มีดิ
ธรรมดาครับแต่เพื่อผมเล่นล่อทุกวันเลย ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าว่าโตว่าแก่ตัวมาเพื่อนผมจะสภาพแบบ
เรา
<laughs>
น่ะหนูจับโยนลงไปเลยเออ
แล้วพ่อเกษียณยัง
ยังเลยครับห้าสิบกว่าๆครับ
เอาพ่อห้าสิบเองเหรอ
ครับ
ผู้
พ่อก็ยังหนุ่มอยู่
เป็นผู้พัน
ผู้พันนะนายพันเหรอ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะรอในพลอยู่เนี่ยวันสักสี่ห้าปีข้างหน้า
โอ้ยห้าสิบป่านี่มีโอกาสได้
มี
มีโอกาสได้
ได้เป็นแน่นอนครับ
ได้แน่นอน
อืม
ห้าสิบนี่ได้แน่นอนอีกสิบปีนี่เหลือแหล่เลย
แสดงว่าเราก็จะมี เขาเขาเรียกว่าอะไร ญาติ
เออ
ญาติที่เป็นนายพลเหมือนกันนะเนี่ย
มีญาติเป็นนายพลแล้ว ตอนนี้ก็มีลูกเป็นนายร้อยแล้ว
ใช่
คุยได้แล้วอ่ะ
คุยได้ ตอนนี้คุยได้แล้วว่ามีลูกเป็นนายร้อย
ถามว่านาไปแล้วกลับไปแล้วจบมาไงมาแวะมาหาพ่อหาแม่บ้างนะ
อ่า
อ่าครับ
เออ
อ่า
กลับไปแล้วก็ กลับมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่เออถึงจะเป็นพ่อแม่สมมุติก็เราได้มาอยู่ได้พักอาศัยกับเขา นะนั่นแหละ วิถีชีวิต เนี่ยกลับไปแล้วก็มีโอกาสแต่จะทำงานทำการก็กลับมาหาถึงจะเป็นพ่อแม่สมมุติก็มาหาได้ไม่เป็นไร
ครับ
นะเขาก็ดีใจ
อืม อืมขอบคุณครับ
ไม่มีเวลา
ผมงงไหมครับพริกเกลือไหนพริกไหนเกลือไม่เห็นมีไม่เห็นมีสักสักเม็ดเลย
ตำไว้ลูก
อืม
พริกกับเกลือก็คือตำพริกกับเกลือรวมกัน
หลังจากตัดกิ่งไม้ เรียบร้อย มื้อเที่ยงเราไม่เคยถ่ายมื้อเที่ยงเลยขออนุญาต สื่อสารมื้อเที่ยง เป็นวันแรกมั้ง ที่มีผัก <laughs> วางอยู่ตรงนี้ พี่เมลก็พี่เมล
แต่พี่ยังไม่กิน
แต่พี่ยังไม่ยุ่ง
ติดใจ
พี่กินหมูครับ
พริกพริกเกลือคืออะไร นะครับแล้วก็หมูก็เป็นหมูที่ เราเตรียมไว้ทำพะโล้ วันนี้ข้าวที่หุงอยู่นะครับ ไม่ได้หุงด้วยไฟฟ้านะครับ หุงด้วยไฟธรรมดา
หนึ่ง
หนึ่งเออเป็นหนึ่งเพราะว่าไฟดับมานานแล้วครับเนี่ย ก็นี่แหละครับชีวิตภูธร ผู้กำกับเมล ก็น่าจะรับรู้ได้แล้วว่ามันเป็นยังไง ครับ รายงานข่าวจากตะหวัง
แต่มันร้อนนะร้อนเดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่า อันนี้มาเผื่อพี่เบลแกจะขี้เกียจล้างแก้วต้องมาเตรียมไว้นะ ถ้าพี่เบลเนาะ
น้ำฝาง
แต่นี่เราจะใส่ในนี้ไป
พี่เมลไปยืนด้านโน้นหน่อยลูก
อันนี้คือมะขามป้อมของเราเนี่ยลูกแบบนั้นน่ะน่ะต้นเราอยู่ตรงนั้น
ยืนยืนด้านโน้น
เดี๋ยวนะ
วันนี้นำเสนอ
น้ำชมพูนี่น้ำหวานเหรอครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ครูอาจารย์ที่มาตรวจ
น้ำฝาง
หวาน
เวลาเอาไปต้มกับอะไรก็จะเป็นสีแดงครับ
ภาระงานของน้องเมลเขาครับ
นี่ฝางคือตัวนี้
อืม
ครับ
นี่นะ
ก็แบบผสมกับน้ำอะไรได้เลยแบบชงชงโอวัลตินก็ต้มน้ำฝางแล้วก็ใส่โอวัลตินเลยครับ
คือโอ้ฝางจะเป็นเค้กอ่ะ
อืมมีรสชาติไหม
มันก็ ก็ไม่
มีมีเอานะเราไม่มีช้อนนะ
มีครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนรสชาติช็อกโกแลตเท่าไหร่
อ่ะ คน
ชงกับกาแฟได้เลยครับน้ำฝาง
อ่ะหนู
อืม
หนู
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาไปเด็กๆอะ
เดี๋ยวนะร้อนร้อน
เด็กๆนี่มาประจำ
ติดมาประจำ
มาประจำก็จะได้ชิมหัวหน้ามาใหม่ก็เป็นรายใหม่ที่ต้องชิม
มันนะนะมันนึ่ง
มันไม่เอาแล้ว
ครึ่งต้นเลยนะนั่นน่ะ
และแล้วก็เย็นวันนี้สำหรับพี่เมล ขนไม้ให้ป้าเต้ยหนึ่งคันรถ น้าเด่นสนใจไม้สักหนึ่งคันรถไหม <laughs> เอาไม้ไป
ให้พี่เมลไปช่วยปลูกทุเรียนก็ไม่เอาเลยว่ะมะเด่น
สำรองไว้เวลา เวลาฝนตก ไฟไม่มาอะไรพวกนี้ครับทานหาไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องไปยัดมากลูกใส่ไปแค่เต็มเต็มก็พอ
ครับ
มันรถมันจะหนักมากไม่ได้
ยิ้มออก
ครับผม
เต็มพอดีโอ้โหแม่งมาอย่างแรง
เต็มพอดีหนึ่งคัน เมฆมาแล้วอ้าวพี่เมลฝนจะมาแล้วลูก
นี่
เอาให้เสร็จ โอ้
ไปดูตรงนั้นสวยนะ
โอ้มี
เป็นซุ้มเลยแหละ
จ้าจ้าอ้าวอ้าวอ้าวเริ่มออกแล้วเดี๋ยวก็จะได้ตังค์อีกแล้วครับ <laughs> พูดแบบ อยากได้ตังค์
สีหมอก
ขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่านในวันนี้อ้าวไอตัวตัวเห่าเก่งๆนี่ชื่ออะไรนะปิก
สีหมอก
สีหมอกเหรออ๋อ